เออกระเด็นกลับ Fishing Rod เห็นปะบอกแล้ว
ว้า
เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมสิบสองไทม์นะฮะนี่ไก่ไทม์นะครับผม
อ้าวครับผม
เอาเอกหายไปไหนอะ
เขาอยู่นี่
เออ นี่
เชื่อกูยังเชื่อกูยังไทม์กูบอกแล้วเวลาคนเรามันเปลี่ยน
เออใช่ใช่
อะไรอะไรอะไรกูแกล้ง
จะแบบ
เวลาเวลา
เฉยๆเนี่ยมึงเป็น
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนคนเรา
อะไรกูแค่แกล้ง
คือ
ก็เปลี่ยน
เนี่ย
แบบเวลา
อ่ะเนาะมอนเนาะ
กูแค่แกล้งมึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่สองคนนะครับผมคือตอนนี้เอกไม่อยู่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสามคนมึงกูมีกูด้วยมีกูด้วยโอ้โห
ไอ้ไทม์
ใครอ่ะ
แม่
เมื่อไหร่เอกจะมาวะเขาทำอะไรอยู่
อยู่นี่กูอยู่นี่
เออ
ผมบอกเลยว่าเนี่ยเบสวงเบสวอลเนี่ยผมนี่ช่ำนะ
เมื่อไหร่เขาจะมา
ไทม์
แม่ไม่อยากจะคุย
อะไรนี่สกายวอล
เอาเหรอ
เฮ้ยมึงอย่าไปคุยกับมันดิทำเหมือนมันไม่มีสิวะโอ้ย
เอ้ยแล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ยไอ้สกายวอลเนี่ยนะ
โอ้ยโอ้ย เอ้า
เฮ้ย
อะไรวะตายแล้ว
เฮ้ยโคตรกากเลยมันเป็นจ้อยอย่างวะพวกมึงเนี่ย
คือแบบ
อุ้ยอุ้ย
อะไรวะ
อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยม่อนมันใช้ไอ้นี่ม่อน
อยู่ดีๆมันก็มาแบบงงๆแตก
มันมีสลิงด้วยเห
อะไร
อะไร
รอ
เอ้ย
เออ
กูเพิ่ง
มันกระโดด
มัน
รู้
มันกระโดดแต่มันจำได้
มีพลังวิเศษ
กูเพิ่งรู้ ว่าอะไรมาเล่นเนี่ยฮะ
นี่นะเราจะไปดูม่อนกันดีกว่าม่อนตาย
โห
อุ้ย
ไปยังวะอ๋อ
ตายแล้วม่อนอ่ะ
บ๊ายบาย
อยู่นี่ เรียบร้อยม่อนแตก
อ๋อ
เฮ้ยโคตรเหี้ย
<laughs> มันมีสลิงด้วยก็ไม่บอกไอ้กูเล่นไม่เป็น
มันแต่มันจำได้คือถ้าเกิดสมมติเราไปตรงกลางได้ใช่ป่ะเราจะได้ของ
โอเคโอเค
ว่าสลามบอลเอ็กเว้ยซึ่งมันจะตีคนเดียว
อืม อ๋อ
อ๋อ
แบบตีหัวแปะ
โอเค
นี่ผมตีทีแบบ
เราต้องแย่งชิงกันใช่ไหมได้ได้
ใช่ครับ
บินบินไปไกลเลยใช่ไหม
แน่นอนครับผม
อืมขนาดนั้นเลยฮะ
น่าสนใจนะน่าสนใจ
ผมบอกเลยแพ้ใครก็ได้ฮะไม่แพ้ไทม์พอ
อ้าวพูดแบบนี้ระวังตายคนแรกจะใจหนู
เฮ้ยทำไมมึงดุจังเลยวะ
คุณแพ้ใครก็ได้นะ
ทำไมมึงดุจังเลยวะ
แต่คุณแพ้ใจตัวเองไม่ได้นะคุณเอกรัตน์
ผมก็ไม่อยากจะคุยว่าเบสบอลผมเนี่ยช่ำนะฮะแล้วไอ้ไอ้ไอ้ผงสไลม์นี่มันทำอะไรได้เนี่ยไอ้สีเนี่ย
เหรอ
อ่ะไม่รู้อยากรู้ก็ลองใช้สิโง่เอ้ย
เออใช้ไงวะ
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อมันเด้งมันเด้งเฉยอ๋อเรามีเครื่องสามมิติใช่ไหมอันนี้
อย่างโง่ให้มากนักนะอยากรู้ก็ใช้สิวะ
เครื่อง เครื่องสามมิติฮะเรามีเครื่องสามมิติทุกคนฮะ
แล้วไอ้บล็อกสลามนี่มันทำอะไรได้
อะไรครับ
เออกระเด็นกลับ
วู้
Fishing Rod โอเค
ว้า
เห็นปะบอกแล้ว
เป็นไรเป็นไรเอกโดนอะไร
เห็นปะ ตายคนแรก
ม่อน มึงเห็นทางที่มันแยกไหมกูกดกระโดดจ้ำมาแม่งลงรูตรงกลางเล็กๆเลยเฮีย
บอกแล้วพี่เอกเขาอะ
รู รูมัน
เผลอๆตายคนแรกด้วย
รูมันเล็กอะม่อนมันก็แต่อารมณ์ที่แบบรูมันเล็กแล้วมันโหลดไปลงพอดีเลยป่ะ
อ่า
ไอ้ ไม่กูไม่ได้ตายเพราะคนนะตายมันลงเลย ไอ้
เล่นโง่โง่อะ
ไอ้สัตว์รูมันเล็กอะมันแค่นิดเดียวเองอะไอ้เหี้ยกูโดดลงไปได้ไงวะเนี่ย
เชี่ย ม
ตัวแตกเลยดิมอน
ผมไม่ผมฆ่าคนได้ว่ะขอโทษนะ
เอ้ย
ตัวแตกเลยเหรอวะ
โอ้ยหน้าอย่างนี้ฆ่าได้ด้วยเหรอวะ
ทำทำทำดูนี่ตึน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 
โอ้ยทำเดี๋ยวก็แตก
ไอ้กูตกทำ
เนี่ยอารมณ์ประมาณเนี้ย
จะทำอะไรเนี่ย
เนี่ยอารมณ์ประมาณเนี้ยแหละแบบกระโดดอยู่อีกเกาะนึงมาลงอีกเกาะนึงอะประมาณนี้แหละอารมณ์ประมาณนี้หึว่าไง
พี่เอก พี่เอก ผมใช้เบ็ดตกปลาตบโว้ย
มึงแพ้เบ็ดตุกบาเนี่ยทำเอาที่หนึ่งโชว์ดิ
บ๊ายบาย ชนะเนี่ยที่หนึ่งละ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ชิวๆอะครับ
โอ้มอนไม่ติดหนึ่งในสามอะมอนโอ้โห
บอกแล้ว บอกแล้วว่า
กากวะ
ฮะ
อย่าให้ผมเล่นน่ะเอออย่าให้ผมเอาจริงนะครับ
อุ้ยขี้ตู้เบเบ้เมื่อกี้กูอ่อนให้แล้วแหละกูไหวให้ตัวแรก
เห็นปะ โอ้โห แหละ
เออ
แหละ
ไหวให้มอนไทม์อย่าได้ใจไทม์
โอ้
โถ
โอ้โหอยู่ดีๆก็ตกไปตายเองเฉยเลย
โห
พี่อ่อนให้คือพี่ไม่อยากเล่นอ่ะจริงๆแบบเนี้ยเดี๋ยวชนะเดี๋ยวน้องๆเขาก็บอกว่าเนี่ยพีู่เอกชนะพี่ม่อนนะโอ้เนี่ย
ดูพี่ด พี่ พี่ต้องยอมรับผมแล้ว
น้องเขาก็บอก นะไหว
คือแบบ
คือ
ไหวไหว
ผมผมแบบตบม่อนทีเดียวบินเลยอะ
คน
เอ้ย
คนที่มันกระจอกอะครับเขาก็จะเก่งแต่ปากเขาไม่ทำจริงครับ
เออใช่
อ่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ผมก็เบื่อเหมือนกันนะครับไอ้พวกที่มันเก่งแต่ปากอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรอครับเดี๋ยวผมจะรอครับ
แต่ผมแค่ไม่อยากจะจู้จี้เออใช่ป่ะทามใช่ป่ะ
ผมได้ไม้ไม้ไม้วิเศษมาแล้วครับโอ้โหบอกเลย
รู้ฮะ สุดยอดไปฮะ
เออ
กระเด็นกระเด็นแน่ๆอะ
มาวิเศษเห็นนะ
ขนาดนั้นเลยวะ
กระเด็นสองอ่ะขนาดเมื่อกี้ไอ้เบ็ดตกปลาผมอะกระเด็นแค่ เฮ้ย เจอของดีวะ <laughs> เบ็ดตกปลากระเด็นสาม <laughs> ว้าว
อืม
เอาว่ะ
มันขนาดนั้นเลยวะทำ
โอ้ยกูตกอีกแล้ว
ใช่ เฮ้ยม่อนทำไมตายบ่อยจังอ่ะ
อะไรอ่ะ
ม่อน
เออ
ก็มันกากไง
ตายบ่อยได้ไงเนี่ย
ผมไม่ได้เหมือนคุณเอกรัตน์นะครับ
อะไรครับคุณม่อน
คุณเอกรัตน์คุณชนะให้ผมดูก่อนสิครับ
ผมยังเล่นไม่เป็นเลยฮะแหม เดินโง่ๆเดินโง่ๆอยู่กับสลามเนี่ย
เนี่ยคุณด้วย คุณก็แค่ฆ่าคนไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ทามไอ้ทามข้างหน้าพี่เอกอยู่ทามฆ่ามัน
มาดีทามเหมือนเก่งไงเวน
ปิ้ว
ดึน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 
เหมือนเก่งไงทามเหมือนเก่งไง
เฮ้ย
ดึน
ทามเหมือนเก่งอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนเก่งไง
เอ้
เฮ้ย
ทามเหมือนเก่งอะ
ย เฮ้ยไอ้พ่อมาพ่อมา
เฮ้ย
เหมือนเก่งไงทามเหมือน
พ่อมาพ่อมา
ใครใครมา
เก่งอะเหมือน
พ่อมา
ใครมา
เก่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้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 
เฮ้ยใครมาวะ <laughs>
ไม่ตกเลยเวน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เหมือนเก่งไงเวนเหมือนเก่งอะ
เฮ้ยอย่าให้เขาได้ที่
เอา
เหมือนเก่งไงเวนมาดิ
หนึ่ง หนึ่ง
มาดิมาดิ
ฆ่ามัน
มาดิมาดิ
ดึน ดึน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 
มาดิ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 เหมือนเก่งเลยเหมือนเก่ง
อ๋อ
เอกส
เลย
อย่า
ลามสิบเอกสลามสิบ
โอ้ยโอ้ยใครใครนี่เหรอทำไมอะ ฆ่าได้อะไร
ไม่มันมันตีมันตีมันตีทีเดียวอ่ะกระเด็นแบบไกลมากเลยเว้ย
มันมีเหรอ
มันมีสลามสิบอยู่มีตัวหนึ่งมี
อ๋อ
ใช่เหรอ
เออ
ตึดึงดึงตึดึงดึงตึ
ไปเลยพี่เอก
ไอตัวนี้เอกตัวนี้ตัวนี้เอกฆ่ามันได้ฆ่ามันฆ่ามัน
ดึงตึดึง
โอ้โหไปยิงธนูให้มันรู้ทำไมเอาเรือบิน
ลาก่อนเอก
มาเด้มาเด้มาเด้
เลย
โอ้โหดู
ก็มาเด้
เฮ้ยเอาว่ะ
เห็นไหมไหมดีใจมากอะ
เหมือนเก้งไงเวทมาเด้มาเด้
เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ <laughs>
มาเด้มาเด้
เอาว่ะ
ไม่มีใครสนใจ
มาเด้
ชาตินี้มัน
พี่เอกเลย
ชาตินี้มันจะจบไหมเนี่ย
มาเด้
เอา
อืออืออือเบ็ดตกเบ็ด
ไอ้ชาตินี้มันจะเอาดาบตีมันนะ
จ้ะ
อืออือเบ็ดตุกปลากูอะบวกสิบ
โหโดนลุมว่ะ โดนลุมว่ะอุ้ยโดนโดนไหมอ่ะ
โอ้โห
อะไรอะไรอะไรครับอะไรครับ
เรียบร้อย ว้า
ยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับตื่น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 
แหละ เอาว่ะเอาว่ะสองคู่นี้ยังไง
จะเป็นซูเปอร์แมนบินแข่งกันเหรอ เออ
มาเดมาเดมาเดเหมือนเก้งอะ
เอาว่ะศึกศึกดาบ
เออ
เหมือนเก้งอะเหมือน
แล้วว่ะ
เออ
เก้งอะ
ศึกดาบแล้วว่ะ
เหมือนเก้งอะมาเดมาเด
เออ
มาเด
ตีไง
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เจ้าเฮ้ย
โอ้โหโอ้ยทุบพั่วว่ะพั่วว่ะ
โอ้
เอ้ยโอ้ยยิงอะไรอ่ะยิงอะไร
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดิเอาดิ
มันยิงยากจังวะ
เอาว่ะ
เอาว่ะ
ก็บอกแล้วว่าอย่ายิงธนู
เอกหนึ่งหนึ่งแล้วเอกหนึ่งหนึ่งแล้วเอกหนึ่งหนึ่งแล้ว
เอ้ยกูแพ้แน่ ดูเลยอ้อย
เออ
เอกหนึ่งหนึ่งแล้วเอกหนึ่งหนึ่งแล้ว
เอาดิโอ้โห
ใจเย็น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  regen เลือดก่อน regen เลือดก่อน
เฮ้ยหนี หนีเลย
เอกหนึ่งหนึ่งแล้วเอก
โอ้โหหนีเลยอ่ะดูดิ
โอ้ เย็นดิ
เอกหลังเอกหลังมันตามมาเอก
โอ้โห ไม่ใจอ่ะไม่ใจอ่ะ
เขาเรียกว่ามีชั้นเชิง
เมื่อไหร่มันจะได้เด่นได้เล่นไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย ว้า
ที่หนึ่งไม่ไหว ขอเป็นแค่ที่สองก่อนแล้วกัน
ไหนว่าที่สองไม่เห็นมีเลย
เอาเราไม่มีด้วย
<laughs>
แล้วใครเนี่ยใครมันที่อ๋อไอ้นั่นมันท็อปคิวโธ่
เอ้ยไม่เอามันต้องมีแบบที่หนึ่งที่หนึ่งอย่างเดียวเลยอะไร
โอ
เอ้
เงี้ยเออ
ใช่เหรอ
อ
น่ะอย่างผมอ่ะฆ่าไปสองตัว
แหม ไอคนที่ได้ที่หนึ่งแล้วก็พูดได้นี่แหม
เออก็ก็ผมเก่งไง
เอ้ยแม่งนี่น่าตบมากเลยก่อน เชี่ยน่าตบชิบหายเลย
มันแปลว่ามันแปลว่าอะไรรู้ป่ะไอ้ไทม์เก่งอ่ะ
หืม
ทำไมวะ
ไม่
แปลว่าเอกกระจอกเฮ้ย
โถมอนมึงติดให้ได้ก่อนมอนเมื่อกี้
โอ้โหแบบ มาหาเลยอะมาหามาหาเลยอะ
อ๋อกูตกอีกแล้ว
โถมอน มึงอะตัวให้รอดก่อนมอนมึงอะ
อะไรวะ
ตายแล้ว
ตายแก้วเหรอ
ขอมาสักตาใหม่ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดีเวทเหมือนเก่งอะเหมือนเก่งไงเวน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เหมือนเก่งอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนเก่งอะ
เฮ้ย
เหมือนเก่งอะ
อ้า
เชี่ยมันโคตรแหลกเลยตอนเมื่อกี้
บินหลอก
ไอ้ไทม์ตาย
เรียบร้อย
บินลงบินลงอะไรไอ้พวกกระจอกตายก็เบื่อ
แล้วเว้ย
คืออยู่ดีๆก็กด
จริงๆเลยกู
spacebar แม่งบินเฉยเลย
เอกเปิดกองเอกเปิดกองหลังเปิดกองข้างหลังเอาของเอาของกลางก่อน
เฮ้ย เฮ้ยมันมีพวกกันอ่ะมันเป็นพวกกันอ่ะ
ฮู้ฮู้ ฮู้ราชาโป
มันจะ
ราชาโ
เฮ้ย
มีสลามมันจะมีสลามบอลอันหนึ่งอยู่อะที่โกงมากเลยเว้ย
ป
เฮ้ยพี่เอกพี่เอก
เปิดให้หมดดิ
มันมันมีมันมีเป็นพวกกันด้วยนะ
โอ๊ยโอ๊ย
ครับครับเอกโดนสลามตี
โอ้โคตรโง่เลย
ควาย
โคตรโง่
ของ
ควายกับเพื่อนวะ
ของ ของกูฟูมากเลยด้วยเมื่อกี้
แบบ คือแบบอะไรอ่ะ
ไอ้ทามึงตายก่อนมึงยี่ปากไอ้ทามึงอะ
เป็นไรอ่ะ ไม่ไม่ไม่โดนสลามตีเกือบตายอะ
กูอ่อยให้กูอ่อยให้แหม
ไอ้ทามกูติดบั๊กว่ะที่ป่ะไอ้
เอ้าทำไมวะ
โธ่
กูเนี่ยกูติดบั๊กกระจกอ่ะ
ไม่เป็นไร
เออสิบห้าวิ
เดี๋ยวสักพักมันก็ออกได้
กูยังงงอยู่เลยไอ้สลงสลามมันทำอะไรได้วะไอ้ลูกเขียวๆมันกระโดดไกลแค่นั้นนะ
ก็ตีไง
ใช่มันได้ตีอะพอกูกดใช้แล้วมันกระโดดเองเลย
ไม่ไอ้สลามไอ้ที่เป็นสีเขียวๆอะที่เป็นไอ้ที่เอาไปทำสีอะมันเอาไว้
ใช่ไง ก็กระโดด
อืม
บินแต่ถ้าเกิดที่สลามธรรมดามันมันก็เอาไว้ตีที่บอก
อ๋อ อ๋อ
ใช่
พ่อไง
โอเคโอเค
ที่บอกพ่อไงโง่
สวยม่อน อย่าตายคนแรกแล้วกันมึงอ่ะไอเวนเหมือนเล่าอ่ะ
โอ้
โอ้โหตานี้แม่งไม่มีของอะไรเลยว่ะ
อุ้ย ไม่มีกูไม่มีเลยเนี่ย
มีแต่มีแต่ชุดเกราะ
มีแต่ใจ ที่ให้มา
แล้วก็ให้ไปแล้วเธอก็ไม่เคยที่จะรับ
แล้วเธอก็จากไป
ไม่ร้องไม่ร้องมันไม่ร้องพี่เข้าใจมัน ว่าชีวิตมันนะมันนะเข้าใจดี
มา ตึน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 
มึงอะเคยเจอกูมึงอะเจอกูเหมือนเก่งอะเหมือนเก่งไอเว้นเหมือนเก่งอะเหมือนเก่งอะ ใครรัดกูงอน นี่ไงใครรัดกูงอน อย่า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 รัดกูอย่ารัดกู
ดึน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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ใครมาหากูวะ ไอ้ไทม์กูจะตายแล้วเนี่ยมึงแม่ง last shot ไอ้เหี้ยโคตรเลวเลยไอ้เหี้ย
ลาก่อนไอ้
ไอ้สัตว์คนอื่นเขาตีกันอยู่มึงนี่อะไรเนี่ยโอ้ไทม์เลวเหมือนชื่อมึงเลยแหละ
อะไร เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อะไรเล่าอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ติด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 
ยังไงฮะ ไอ้เหี้ย
มาดิมาดิ
เฮ้ยนี่มัน
มาดิลงมาดิ
เอ็ก
ไอ้มอนตายยังวะฮะ
ลงมาดิ
ยังไม่ตายว่ะขอโทษครับ
ไม่ตายอะทำไมไม่ตายวะ
คนผมผมไม่กล่าวมันคุณไง
อุ้ยมอนไหลตาแล้วนี่มึงกากอะแหมตานี้ได้ใหญ่ได้ทีแล้วเอาใหญ่
ไม่
แหม
เออแตกเลย
ได้ทีแล้วเอาใหญ่ว่ะมอน
ไหนว่าม่อนไหน เอาเลยม่อน
เนี่ยมอนยังไงอะมอนยังไงอะมอนยังไงยังไง
เป็นไงล่ะพี่เอกเป็นไง
ยังไง
พี่เอกบินไปดิพี่เอกอะ
อุ้ยมอนไอ้ทามทำเป็นพูดแหม
อืม
เอาเอา
ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาบวกกันไม่ไม่ให้
เอา
regen เลือดบ้างเลยเข้ามาช้ำเฉยเลย
เอา ผมผมรออยู่ไงผมรออยู่
แหมแน่จริงมึงเข้ามาบวกกูตัวตัวเลยดีกว่าทามพูดอย่างเงี้ย
รอซ้ำเติมอยู่พี่ ผมรอซ้ำเติมอยู่ไง
โธ่ ก็ได้แค่นั้นแหละทามแหมทำเป็นพูด
คือแบบ
อืม
ตอนแรกผมจะตีตั้งนานแล้วผมไม่รู้ชื่อเว้ยเอ้ย
อืม
ใครวะเฮ็ดเฮ็ดอะไรวะ
โธ่ ทำเป็นพูดทำเป็นพูดโธ่
ผมก็เลยเข้าเลย
โถ
เอาดิมอน
ถ้าถ้ารอหลอยกูว่ารอหลอยได้โธ่
เดี๋ยวมันจะรี regen เลือดแล้วนะ เลือดมันเหลือยี่สิบเต็ม
ยังไงยังไง
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยังไง
เอาเลยเอาเลยเลยระวังเบ็ดนะระวังเบ็ด
ยังไง มอนเชื่อกูดิมึงมึงกระโดดลงไปก่อนเลยเว้ยเดี๋ยวมันลงตามเว้ยเชื่อพี่
ตี
จะจบมันไปเลย
เอาตีสลาม
นี่มันสงครามอะไรกันฮะสงคราม
ดึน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 
อะไรยังไงยังไงยังไงนี่
ว้
ออกไปดิ
โอ้โห
า
คนเร็ว
เฮ้ยมันไม่ตก
สักที
เออ
โอ้
ออกไปดิ
เฮ้ย
เออเอาเป็นลูกเอ้ยเอาเอาเอาเอ้ยชนะว่ามอนเป็นไง
ออกไป
มันชนะได้ไง
โอ้
เป็น
วะฮะ
โห
ไงพี่เอกยังไม่ได้อ่ะ พี่เอกยังไม่ได้อ่ะ
อะไรกูที่สามอ่ะโอ้โห
ได้แค่ที่สามอ่ะ
ที่หนึ่งครับเอ็ม
<laughs> ทำไมอ่ะ
วี พี ด้วยครับ
โถผมก็เอาหน้าที่หนึ่งอ่ะชิวๆอุ้ยอย่างนั้นอะไรกันโป๊กโป๊กมา
เออ ผมผมผมก็ที่หนึ่ง เอ็ม วี พี อะครับ เออ
ผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากจะเสียเวลามาเสวนากับไอ้พวกกระป๋อง
อ้าว แล้วแล้ว ทำไมไม่เล่นต่ออ่ะ
เออมันนั่นไงถ้าเกิดสมมติผู้ชนะมันจะหลุดเกมไง
อ๋อ
ก็แบบมันเอาไว้แบบสำหรับคนที่ชนะครับแต่คนที่ไม่เคยชนะ
ขี่โม้คุยเยอะว่ะ
แบบไม่เคยที่หนึ่งเลยสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่น
อืม
เออ
น่ะผมอยากได้ที่หนึ่งอ่ะผมขอเป็นที่สองกันแล้วกัน
แบบรู้ดี
ย่าเฮ้ย
รู้ดีไม่ดีสัก
ที่สามอ่ะขอ
นี่มันมือ
อย่าง
ขอเป็นที่สามกันแล้วกันนะ
ที่สองเอ้ยมือที่สามมันอ่ะ
คือเกมที่แล้วก็ที่สามเกมนี้ก็อยากได้ที่สามอยากกระตองสามฮะนะเลขมันเยอะฮะไม่ชอบเลขน้อยนะ
โอ้ย เอาที่เก้าเลย
เลขเยอะมันไม่ดีโอ้ยได้ได้ก็เอาแล้ว
ที่เก้า เก้าเป็นเลขมงคล
ได้ก็เอาแล้ว
<laughs> เฮ้ย
เออ
แมปอะไรวะเนี่ย Spinner วะ
ฮะ ไม่เป็นไร
spinner วะเนี่ย
ตึดึง
ข้างบน
ใช่
ดึงตึ
หัวเราเนี่ย
วะ
ดึงดึงตึดึงตึดึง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 
รูปร่างอย่างกับ spinner
ผมไม่รู้ครับผมไม่ผมไม่รู้ว่าแมปอะไรนะครับแต่ผมรู้อย่างเดียวคือ
ตึดึงดึง
ผมก็ชนะ
ผมรู้อย่างเดียวคือผมต้องที่หนึ่งอะครับ
คือผมไม่รู้หรอกครับว่ามันคือแมปอะไรยังไงอะไรยังไงผมไม่รู้หรอกครับผมรู้แค่ว่า
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คนชนะมันมันมันถูกเขียนไปแล้วอะครับ
ตึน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 
ผมฆ่าไปหนึ่งแล้วครับผม
สวยพี่สวย
ผมมาฆ่าไปหนึ่งแล้วครับผม
สวยครับพี่มาเอก
ขวานแม่งตีแรงชีพหายเลยเฮีย
เอาแน่นอน
โอ้ย ตีดิงดิงตีดิงดิงตีดิงตีดิงดิงตีดิงดิงตีดิงมาดิมาดิเข้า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 มาดิอุ้ยอุ้ยมีธนูมีธนูว่ะ
อ้าวแตกเลย
ไอ้เฮียเลือด
โอ้โห ไม่นะ
ผมฆ่าไปสองแล้วครับผม
<laughs> ไอ้ทามไอ้ทามมันมีคนกระโดดมาหากูแล้วมันก็กระโดดเลยแล้วกูก็ตีมันร่วงเลย
คุณเอกครับผมฆ่าไปสองแล้วครับ
แล้วไงอ่ะสองแล้วไงอ่ะฮะ
ไหนเราไปดูพี่พี่ม่อนมาม่อนดีกว่า
ผมฆ่าไปเท่าไหร่ครับ
ฆ่ามันเลยม่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยกระโดดตกไอ้ควาย คนหรือควายวะเนี่ย
โอ้ ด่าตัวเองก็เป็นว่ะเฮ้ยโอ้สองรอบแล้วนะเราอ่ะ สองรอบแล้วนะเราอ่ะ
แม่งเอ้ย บ้าเอ้ย
อะไรของคุณครับเนี่ยฮะไม่เข้าใจคุณจริงๆเลยอะ
มันโดดตกอะให้ทำไงอะ
คือแบบว่าคุณอยากตายหรืออะไร
ผมอยากตกฮะยังไงดีครับจังหวะนี้ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ามันล่วงแล้ว เอ้า
เอา
เอ้า
เอามันยังรอดเหรอวะ
เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวเย็ดเก้
นี่อ่ะเป็นไงล่ะอีกคนนึงม่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อีกคนนึงมันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบน
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนเลยมันอยู่ข้างบนเลย
บนเลยเหรอวะให้
สุดเลยสุด
ใช่
ตายเถอะ
แมปเลย บนสุดบนสุดเลย
ดูคนเก่งเขาเล่นกันนะฮะคุณเอก
ไม่ไม่ดูอะไม่ดูมึงอะ
มันกำลังเผลออยู่มันกำลังเผลออยู่มีขวานมีขวานขวานเพชรนะ
ไหนวะ
นั่นน่ะนั่นน่ะเอาเลย มันยังไม่เห็น มันยังเปิดกล่องอยู่
ไม่เห็นได้ไงวะ
เออตีตีเอาอีกเอาอีกแรงอีก โอ้โหมันโอ้โหโอ้โห
ทำไมมัน เฮ้ย
มันไปมันไปไหนวะ
โอ้โห มันกระโดดอยู่ข้างบน
โอ้ย เฮ้ยทำไมมันสูงจังวะ
เฮ้ยมึงโดดที่อะไรสูงขนาดนั้น
มันใช้นี่ไงสลามไง มันใช้สลาม แม่ง
โดดโดดซะสูง
สลามมาอย่างนี้แล้วมันกดรัวๆเลย
มึงยังยังโดดไม่พอใช่ไหมพอใจมึงใช่ไหม
เอาดีเอาดีเอาค่าดีค่าดี
มันหมดแล้วมันหมดแล้วสลาม
เดี๋ยวผมฆ่ากลางอากาศโชว์ครับผม
โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
โอกาสยิงโดน
เอาออกออกออกเลย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
เฮ้ยมอนเอาเลยฆ่าเลย เนี่ยเดี๋ยวมันจะฆ่ามอนนะเว้ยเอาวะ
เออเป็นกูกูวิ่งแล้วมอนเดี๋ยวเรียกมันรีเออ
เออเนี่ยเลือดมันเหลือแค่ไม่กี่เท่าไหร่เอง
เออ
เอาแล้ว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 
เออเออเออ
อีกอีกทีเดียวอีกทีเดียวเออ
เออเอ้ยตานี้ขยับมาที่สองว่ะเฮ้ยตานี้กูขยับมาที่สองว่ะ
เป็นไงครับ เป็นไง ม่อน
แต่ผมก็ยัง เอ็มวี
ม่อนที่หนึ่งอะครับเออ
ผมก็ยังชนะเอ็ม วี พี เหมือนเดิมครับ
เฮ้ยเนี่ยตาที่แล้วกูสามตานี้กูสองตาหน้าแล้วกูต้องหนึ่ง
เออ ไม่มีทาง
เฮ้ย
คุณรู้ป่ะถ้าเกิดคุณจะหนึ่งอ่ะคุณต้องทำอะไรรู้ป่ะ
กูต้องข้ามศพมึงไปก่อน
ทำไงทำไงครับ
เออก็รู้ดิว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เหมือนตอนนั้นออกไอ้มอนโดนเบ็ดตกปลาตบไอ้ยอู
It's okay โหยม่อนเล่นกับมึงไงไม่ต้องเล่นอะไรมากเราเวลาหมดพอ
อย่ากินเดี๋ยวพูดเลยทามกูไม่อยากจะพูดมากคนมันเก่ง
เฮ้ย เฮ้ย
นะ
พวกมึงขี้โม้จังวะฮะได้ที่หนึ่งแล้วขึงนะพวกมึงอะ
เฮ้ยมันก็มันก็ยังดีกว่าคนที่ยังไม่ได้อะ
เออก็ยังดีคนที่ไม่เคยได้เลยอะครับ
ขึงเก่งขิงเก่งไอ้สัตว์ขิงเก่ง
<laughs>
ก็คนที่ไม่เคยได้เขาก็เขาเขาคงอิจฉาเรานะทาม
ใช่เนาะ
ไม่อะ
แต่เขาก็คงทำได้เพียงแค่ให้อิจฉาว่ะ
ไอ้ฉา
แบบว่าแบบ
<laughs>
มันได้อะไรวะ
ว่ายังยังหวังหวังอยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้ว่าอะไรเงี้ยเออ
ฮะ ไม่ผมคือไม่คาดหวังและไม่ผิดหวังฮะนะ
เฮ้ย จริงเปล่า
จริงดีฮะผมไม่ค่อยคาดหวังพวกนี้เท่าไหร่ เพราะผมไม่ได้เก่ง Minecraft อะ อาร์ วี ผมล่ะ
โอ
เอาวีคุณก็แพ้ผมเหมือนเดิมอ่ะ
้
เฮ้ย
<laughs>
เออมึงขิงยังวะ
ผมไม่ได้ขิงผมแค่พูดในกูโอ๊ยกูแตกว่ะ
อ้าว
สวยพี่ม่อน
เชี่ยไอเฮไอคนญี่ปุ่นแม่งดุดุดัน แต่คนเหนือใช้ไปตบปลาตีใช่ป่ะ
เฮด
อุ้ยเหี้ย
ญี่ปุ่นแม่งเอาดาบไล่ตบเลยอะ
ไอ ไอเยติใช่ไหม
มันโหดจังวะ
ไม่ไม่ไอชื่อเฮโคย่าเอาตกไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
อ้าว ยาแตก
เอกเดี๋ยวมึงโดนเจอเยติเยติเนี่ยดุ
กูเกือบ ฮะ เยติเยติทำไมวะ
<laughs> เอาสลามบอลตบ เหี้ยเนี่ย ข้ามมันได้ข้ามมันได้เอกข้ามมันได้ ข้ามมันได้เราจบเกมเลย
ไข่อ้อยโอ้โหเหยียดไปเกือบ
ลาก่อน
ไอ้ถามมึงมาเฮ้ยเฮ้ยถามเย้ย เพิ่มถามได้ถาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า ควาย
กระโดดไม่ถึง
สัตว์เอ้
กระโดดไม่ถึง
ย
ควาย
กูไม่รู้เว้ยว่ากูจะใช้พวกหรือกูจะใช้อะไรดีที่มัน
ผมไม่มีใจ
knockback เยอะๆเนี่ย ไอ้เหี้ยกูงงของอยู่เนี่ย แม่ง
ผมตอนแรกผมก็งงชิบหายเลยเล่นบัวมากอ่ะ
อะไรมันเยอะอะไรวะ ถ้าเป็นไม้มันจะมีหนึ่งสองสามแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่คือเบ็ดตกปลากระบี่บิน
มาเดี๋ยวผมจะพาคุณไปฝึกจอมยุทธตีกระบี่กัน
ตั้งแต่กูเล่นมากูยังไม่เคยต่อบล็อกเลยตอนเนี้ย
เอาบล็อกมันทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยผมต่อแล้วพี่ผมต่อแล้ว
เป็นไงบ้างวะกระโดดป่ะวะ
อืมไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เดี๋ยวอาวุธกูก็ไม่มีเนี่ย
โอ้มีเต็มที่
อืมมันอาจจะมาฆ่ากู
เอาละ อุ้ยมีคนมาหากูมีคนมาหากูแล้ว
มีคนมาหาผมเหมือนกันว่ะแต่มันก็ตายอ่ะมันเป็นได้แค่จอมยุทธจอมยุทธปลอมอ่ะ
ใช่วะ
ใช่สิ
ลาก่อน ลาก่อน ลาก่อนไป
อืม
ออกไป
อืม
ชิว ชิว ออกไปไกลๆไม่ อ่า โอ้โหแตก ไหนเราไปดู HBX ของเราดีกว่า
มันมีคนไล่กูอยู่แต่
เป็นยังไง <laughs> ไหนว่าไม่เห็นมีใครเลย
มันไปแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันไล่กู
HBX มากลางแล้วจังหวะนี้ <laughs> แต่ตีเขาไม่ตีไม่โดน
อ้าวไปไหนแล้ววะ
เอาไงฮะเอาไงฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเรียบร้อยเฮ้ยยังยัง
เอ้ย
<laughs>
เฮ้ยแล้วกูขิงยังวะ กินน้ำเหี้ยอะไรเบิ้ลทองอ่ะกินน้ำเหี้ยอะไร
เอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
ตกไปตกไป
เบิ้ลทองอ่ะฮะ กินทำไมเอ้ยเอ้ยไม่มี knockback สิบโอ้โหโอ้โอ้โอ้
เรียบร้อย นี่คือเกม
ไอ้
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นวะ
นี่คือเกม
เหี้ยมันมี knockback สิบไปสัตว์กูเจอเป็นสลามเลยตีกูทีเดียวบุ้งไปดูเลย
ไหนวะ
มันอยู่ไหนอะ
มันตายแล้วมั้ง
มันอยู่ข้างหลังอะ มาแล้ว
จะไปอุ้ย
เออนั่นแหละมอน
อ่า
ไอ้นั่นแหละไอ้เนี่ยแหละกูเดินโคตรไกลเลย
เออ
อุตส่าห์มี knockback ห้าไอ้มันมี knockback สิบอะอะไรวะ เอาดิมอนเล่นดิเล่นดิเออ
อืมอื ม
เรียบร้อยเป็นไง
ไอ้เหี้ยกูที่สามอีกแล้วทำไมกูติด top สามเลยวะเนี่ย
มอนที่หนึ่งอีกแล้วอะครับ
กูติด
ผมชนะอีกแล้วเหรอครับ
กูติด top อะไรมึงที่สองมอน
เออ
อะไรอะดูจากคิวดิ
ก็มึงก็ได้ที่สองไงเมื่อกี้มึงก็ได้ที่สอง
ผมได้คิวเท่ากับมันอะ ไม่ใช่ที่สองไม่ใช่ที่สองครับ
ไม่กูเห็นคุณที่สองไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ มอน มอนคิวคิวเท่ามันครับ
no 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 no
อ๋อ
ครับผม
เอางี้กูว่าที่สองเลย
แล้วมอนชนะ
จบไหม จบไหม
อะไรฮะ
เออจบเถอะไป
จบไหม
ไอ้แม่งกูติด
โอเคครับผม
top สามมาสามรอบเลยนะแม่งเอ้ยไม่ได้ดีที่หนึ่ง
อย่างน้อยผมก็ top หนึ่งอะครับ
โอ้ถามพูดมากมึงได้ top หนึ่งแล้วมึงก็ไม่ติดเลยหนึ่งในสามอ่ะแปลว่ามึงได้แชมป์แล้วมึงก็ตกรอบอ่ะ
ผม
นะเหมือนลิเวอร์พูลอ่ะ
ไม่อะคือแบบผมอยากให้คนอื่นเขา
มึงได้มาเมื่อสิบเก้าปีที่แล้วอ่ะมึงก็ตกรอบรัวๆ
ไม่อยากอยากให้คนอื่นเขาได้บ้างอะครับแบบ
โอ้ยมึงขี้โม้
ตัดตัดชีวิตเขาไม่ดีอะฮะ
ขี้โม้เด้ขี้โม้เท
เออ
โอเคครับก็วันนี้นะพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะก็ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด
<chuckles>
subscribe พวกเราด้วยนะครับผมก็โอเควันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันนะ
สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
ไอ้ถามขี้โม้ครับผม
ไม่จริง